บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ พามาชมนะคะมะม่วงหาวมะนาวโหอีกแล้ววันนี้แดงมากแล้วก็เริ่มที่จะแก่มากขึ้นยังไม่สุกนะคะ แดงๆนี่คือดิบนะคะ ถ้าสุกแล้วจะออกเป็นอยู่นะคะ ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มแดงเข้มๆหลังจากนั้นก็จะเป็นม่วงๆออกดำๆนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ดอกเขาก็หอมนะคะ ดอกเขาก็หอม แต่โซนนี้แดงอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมันยังเต็มต้นเยอะนะคะ หลายพุ่มหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ มาดูมาชมกันเลยนะคะ ทุกๆคนลูกยังไม่สุกนะคะ แก่ ยังไม่แก่ปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดอง แล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลยก็จะพามาเดินชมมะม่วงหาวมะนาวหัวนี่ลูกเล็ก ๆนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะพุ่มนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ทุกๆคนเสียงนกเสียงกาอะไรก็ร้องเต็มไปหมดละค่ะนะคะ ทุกๆคนแห่งอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมันยังเต็มต้นเยอะนะคะ หลายพุ่มหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ มาดูมาชมกันเลยนะคะ ทุกๆคนลูกยังไม่สุกนะคะ แก่ ยังไม่แก่ทุกคนเราพามาชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะนะคะ ผลก็จะออกแบบ นี่นะคะ ก็เป็นผลของเขานะคะ ก็นี่ยังติดผ้าแดงไปหมดเลยอยากให้เห็นนะคะ นี่คือสวนมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณอุ้ยหกเจ็ดต้น แต่ว่าแต่ละต้นดกมากๆ ดกจริง ๆ เห็นไหมคะ ดกจริง ๆ ค่ะนะคะแดงๆนี่คือดิบนะคะ จะมีเขียวแล้วก็แดง ถ้าสุกนี้จะเป็นออกม่วงๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ เดินชมสวนกันค่ะ เดินชมสวนกันนะคะ ยามเย็นๆฟังเสียงนกเต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ มาอีกแล้วมาพาไปชมสวนมะม่วงหาวมะนาวโหกันนะคะ ยามเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วคงความหอมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกมะม่วงหาวมะนาวโหหอมนะคะ อืมหอมค่ะหอมทุกคน ชื่นใจนะคะ ดอกเขาก็ยังหอมนะคะอยู่นะคะ ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มแดงเข้มๆหลังจากนั้นก็จะเป็นม่วงๆออกดำๆนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ดอกเขาก็หอมนะคะ ดอกเขาก็หอม แต่โซนนี้ลูกนี้ยังดิบอยู่นะคะ ทุกคนดิบอยู่ดิบอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะดิชาก็แดงอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมันเริ่มไม่มีดอกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่มีดอกนะคะ ทุกคนโอ้ยเยอะมากๆค่ะ เยอะมากๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ พามาชมนะคะมะม่วงหาวมะนาวโหอีกแล้ววันนี้แดงมาก แล้วก็เริ่มที่จะแก่มากขึ้นยังไม่สุกนะคะ แดงๆนี่คือดิบนะคะ ถ้าสุกแล้วจะออกเป็นแดงอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมาเลยนะคะ ทุกๆคน มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ทุกๆคนบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของมะม่วงหาวสวนมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็สวนปลูกรวมกันเยอะแยะมากเลยนะคะ ขนาดใบดกนะคะ มองไปยังเห็นว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคนเราพามาชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะนะคะ ผลก็จะออกแบบ นี่นะคะ ก็เป็นผลของเขานะคะ ก็นี่ยังติด นี่เข้ามาในพุ่มนะคะ มีน้ำเล็กน้อยนะคะสำหรับมะม่วงหาวมะนาวค่ะแดงไปหมดเลยอยากให้เห็นนะคะ นี่คือสวนมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณอุ้ยหกเจ็ดต้น แต่ว่าแต่ละต้นดกมากๆ ดกจริง ๆ เห็นไหมคะ ดกจริง ๆ ค่ะนะคะเต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ มาอีกแล้วมาพาไปชมสวนมะม่วงหาวมะนาวโหกันนะคะ ยามเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วนะคะ ขนาดใบดกนะคะ มองไปยังเห็นว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะเยอะแยะมากมายค่ะ ลูกนี้ยังดิบอยู่นะคะ ทุกคนดิบอยู่ดิบอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะดิชาก็แดงๆนี่คือดิบนะคะ จะมีเขียวแล้วก็แดง ถ้าสุกนี้จะเป็นออกม่วงๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ เดินชมสวนกันค่ะ เดินชมสวนกันนะคะ ยามเย็นๆฟังเสียงนกอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมะนิชาก็พามาชมเดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เห็นไหมเห็นไหมก็จะพามาเดินชมมะม่วงหาวมะนาวหัวนี่ลูกเล็กๆนะคะยังเล็กอยู่นะคะพุ่มนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ทุกๆคนเสียงนกเสียงกาอะไรก็ร้องเต็มไปหมดละค่ะนะคะ ทุกๆคนพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปนะคะ บรรยากาศนะคะก็มาชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆของตรงนี้จะเป็นรั้วของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะเลยทุกคนเราพามาชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะนะคะ ผลก็จะออกแบบ นี่นะคะ ก็เป็นผลของเขานะคะ ก็นี่ยังติดเสียงการ้องบรรยากาศพระอาทิตย์นะคะส่องแสงนะคะ นี่บรรยากาศสวยงามมากๆเลย อยากให้เห็นดกมากๆเลยจริง ๆนะคะ มาสัมผัสนาวโหกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกๆคนดูสิคะ สวยไหมนะคะ สุกเต้ ผลเต็มต้นมีทุกมุมเลยอยู่นะคะ ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มแดงเข้มๆหลังจากนั้นก็จะเป็นม่วงๆออกดำๆนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ดอกเขาก็หอมนะคะ ดอกเขาก็หอม แต่โซนนี้ปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดอง แล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลยเสียงการ้องบรรยากาศพระอาทิตย์นะคะส่องแสงนะคะ นี่บรรยากาศสวยงามมากๆเลย อยากให้เห็นดกมากๆเลยจริง ๆนะคะ มาสัมผัสแห่ง นะคะบรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมันทุกคนเราพามาชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะนะคะ ผลก็จะออกแบบ นี่นะคะก็เป็นผลของเขานะคะ ก็นี่ยังติดใหม่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกๆคนนิชาก็พามาชมนะคะมาชมบรรยากาศมีเสียงนกเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะ ลูกของเขาเห็นไหมคะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปนะคะ บรรยากาศนะคะก็มาชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆของตรงนี้จะเป็นรั้วของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะเลยอ่านะคะ บรรยากาศรอบๆสวนมะม่วงหาวมะนาวโหของเรานะคะ ก็ชิวๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะนิชาก็พามาชมสวนมะม่วงหาวมะนิชาก็พามาชมเดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เห็นไหมเห็นไหมพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปนะคะ บรรยากาศนะคะก็มาชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆของตรงนี้จะเป็นรั้วของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะเลยลูกนี้ยังดิบอยู่นะคะ ทุกคนดิบอยู่ดิบอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะดิชาก็จะพามาเดินชมมะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้ลูกเล็ก ๆนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะพุ่มนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ทุกๆคนเสียงนกเสียงกาอะไรก็ร้องเต็มไปหมดละค่ะนะคะ ทุกๆคน อันนี้มีดอกนะคะ นี่มีดอกค่ะ ดอกจะเริ่มน้อยลง แต่ดอกหอมนะคะขอบอกดอกมะม่วงหาวมะนาวโหนี่หอมนะคะ ทุกคนหอม ดอกอาจจะยังเหลือน้อยแต่ก็ยังไม่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกๆคนนิชาก็พามาชมนะคะมาชมบรรยากาศมีเสียงนกเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะ ลูกของเขาเห็นไหมคะปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดอง แล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลยคงความหอมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกมะม่วงหาวมะนาวโหหอมนะคะ อืมหอมค่ะหอมทุกคน ชื่นใจนะคะ ดอกเขาก็ยังหอมนะคะแดงไปหมดเลยอยากให้เห็นนะคะ นี่คือสวนมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณอุ้ยหกเจ็ดต้น แต่ว่าแต่ละต้นดกมากๆ ดกจริง ๆ เห็นไหมคะ ดกจริง ๆ ค่ะนะคะจึงคงความหอมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกมะม่วงหาวมะนาวโหหอมนะคะ อืมหอมค่ะหอมทุกคน ชื่นใจนะคะ ดอกเขาก็ยังหอมนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดอง แล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลยแดงไปหมดเลยอยากให้เห็นนะคะ นี่คือสวนมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณอุ้ยหกเจ็ดต้น แต่ว่าแต่ละต้นดกมากๆ ดกจริง ๆ เห็นไหมคะ ดกจริง ๆ ค่ะนะคะปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดอง แล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลย นี่ เข้ามาในพุ่มนะคะ มีน้ำเล็กน้อยนะคะสำหรับมะม่วงหาวมะนาวคงความหอมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกมะม่วงหาวมะนาวโหหอมนะคะ อืมหอมค่ะหอมทุกคน ชื่นใจนะคะ ดอกเขาก็ยังหอมนะคะ นี่นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แด งนะคะ แดงนี่ไม่สุกนะ ไม่สุกนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าสุกนะคะ ไม่ได้สุกนะสำหรับแดงๆปลูกง่ายนะคะ ก็ถึงเวลาก็เอาไปดองแล้วก็เอาไปกินกับอ่าน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เยอะมากๆเลยโอ้ต้นเขาจะมีหนามเล็กน้อยนะคะ ดูสิคะพามาบ่อยๆละค่ะนะคะพามาบ่อยๆนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ แดงไปหมดเลยนั่นเข้มๆม่วงๆออกสีเหมือนดำๆนะคะดีค่ะต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะมากๆนะคะในสวนเยอะมากๆแดงเต็มต้นเลยนะคะ ทุกๆคนดิชาก็เต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ มาอีกแล้วมาพาไปชมสวนมะม่วงหาวมะนาวโหกันนะคะ ยามเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้ว ลูกนี้ยังดิบอยู่นะคะ ทุกคนดิบอยู่ดิบอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะดิชาก็เอ้ยนะคะ ทุกๆคนเยอะมากๆนะคะดิชาก็อยากให้ทุกๆคนเห็นบรรยากาศนี่นะคะ สวยนะคะ ลูกเขาก็สวยนะคะ แดงเต็มต้นเลยเห็นไหมคะ ทุกๆคนได้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกๆคนดิชาก็พามาชมนะคะมาชมบรรยากาศมีเสียงนกเสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะ ลูกของเขาเห็นไหมคะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปนะคะ บรรยากาศนะคะก็มาชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆของตรงนี้จะเป็นรั้วของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะเลยไม่ใช่ว่าจะไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนนะคะ ก็โอ้ยเดี๋ยว